สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety bomber คลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปเครื่องบิน อีกหนึ่งลำที่ผมเชื่อว่าหลายคนที่เล่นอเมริกันน่าจะ มี แต่ว่า มีนี่หมายถึงคือตั้งแต่มันมาแรกๆกันนะ เพราะว่ามันเคยเป็น meta ในการทิ้งระเบิด แต่พอยุคปัจจุบันก็มีลำมาใหม่ที่ดีกว่า แต่ก็โดน nerf ไปเรียบร้อยนะครับลำนี้ ลำนี้นะครับผม F หนึ่งศูนย์ ห้า D Thunderchief ก็คือ F หนึ่งศูนย์ห้า Thunderchief นั่นเองนะครับ โดยที่วันนี้ Wingman หนึ่งนายเสียกรอีกแล้ว อืม
แน่นอนเจ้าเดิม
แน่นอน ก็ Thunderchief นะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้ นี่ rate สิบจุดศูนย์ ถ้าเกิดคุณเปิดเป็นห้องซิมเอาไว้นะครับถ้าได้ realistic สิบจุดสาม ถามว่า สิบจุดสาม เนี่ยมัน มันเจออะไรไหมก็ <laughs> ก็ก็ก็เยอะแยะ <laughs> ก็เหนื่อยอยู่ เหนื่อยอยู่ นะครับ โอเค Thunderchief นะครับผมก็ตามที่พวกคุณเห็นกัน มันจะเป็นสายฝั่งเครื่องบินทิ้งระเบิด นั้นแปลว่าหน้าที่ของคุณคือทิ้งระเบิด นะครับ ขอลองทิ้งระเบิดเถอะ นะ ก็ Thunderchief นะครับผม rank เจ็ด สัญชาติอเมริกัน Battle Rate สิบจุดสาม อ่า อันนี้ผมปรับรถถังเอาไว้ นี่ อาวุธประจำเครื่องนะครับผม ปืนขนาด ยี่สิบมิลลิเมตร เอ็ม หกสิบเอ็ด เอ หนึ่ง กระสุน หนึ่งพันยี่สิบแปด นัด นักบิน หนึ่ง นาย max speed สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง พี่เพดานบิน หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบแปด เมตร เพดานบินสูงสุด หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมตร turn time ยี่สิบแปด วิ อัตราการไต่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เมตรต่อวิ ระยะ take off หนึ่งพันห้าสิบ เมตร นะครับ ไส้ในของมันก็ตามนี้นะครับ นี่ กระเป๋า flare ตัวดับเครื่อง กระสุนนะครับผม ยี่สิบ มิลทั่วไป แล้วก็ loadout ที่มันมีให้นะครับผมก็ เก้า บี เก้า อี เจ็ดร้อยห้าสิบ ปอนด์ สามพัน ปอนด์ หนึ่งพัน ปอนด์ สองพัน ปอนด์ แล้วก็จรวด bullpup นะครับผม จรวด pod ไดไมตี้เมาส์ pod pod chaff ส่วนพวกนี้ครับผมก็ไปแต่งกันเอาเอง อ่ะ โอเค Thunderchief นะครับ ก็ อ่าเป็นเครื่องที่ เหมาะกับการเล่นทิ้งระเบิด เพราะว่าถ้าคุณจัดเซตดีๆ คุณสามารถ bomb ได้สองฐาน โดยที่เซตไหนเอาอะไรไปใช้นะครับผมก็ เซตที่จะแนะนำเอาไปทิ้งสองฐานก็คือเซตนี้ เดี๋ยวนะ ขอจัดเซตใหม่เลยแล้วกัน นี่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 ไอ ไหนวะ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะห้าร้อย ห้าร้อยปอนด์ แค่ไหนวะสิบลูกวะพี่ได้ฐานหนึ่ง
อืมอืมสิบลูก
สิบลูกฐานหนึ่งพอดี
ก็สิบลูกอืม
อ่า ก็จัดเซตนี้ไปก็ได้นะครับ แต่ไม่ไม่จำจำไม่ได้ว่ะคือจำได้ว่ามันมีเซตทิ้งได้สองฐานอยู่อะจำไม่ได้แต่มันทำได้อยู่ แต่ว่า
ไอ้ระเบิดใหญ่ป่ะไม่รู้นะ
สามพัน ปอนด์สองลูกแล้วก็เท่าไหร่เจ็ดร้อยห้าสิบป่ะจำไม่ได้อันนี้จำไม่ได้จริงๆน่าจะเจ็ดร้อยห้าสิบอะ
ไม่รู้เลยไม่เคยเล่น
เคยทำได้อยู่แต่จำไม่ได้ละ ก็เป็นเครื่องที่เหมาะกับการทิ้งฐานเป็นอย่างมากแต่ว่าแลกกับการที่คุณบินช้า แล้ว countermeasure มีแต่มีแต่ chaff นะครับผมถ้าคุณติดเข้าไป ได้แต่ chaff ดังนั้นไม่จำเป็นต้องติดเพราะคุณก็กะจะวิ่งควายอยู่แล้ว Thunderchief แต่ถามว่าเอาไปเล่นห้องเครื่องบินมันเละเทะแล้วห้องรถถังเป็นยังไงห้องรถถังก็ถือว่าโหดเลยนะครับ โหดมาก แต่ก็แลกกับการที่คุณอยู่ฝั่งไหนดีกว่าคุณเจอรัสเซียก็ซวยไปเจอสเตล่ารอ <laughs> อันนี้ก็ซวย นะครับ ก็วันนี้นะครับผมวิงแมนอย่างที่บอกไปเสียก่อนเอาอะไรไป ฮะ
เออไม่รู้เหมือนกันนึกไม่ออก
เอาเอา Challenger สองเทสไปอ่ะ
<laughs>
อืม
ว่าจะเอากิฟเพนไปสักหน่อยเนี่ย
อืมอืม อืมเอาดีๆเอาอะไรไป
ดูอะ
เออเอาไปว่ารอแกเสร็จแล้วกันนะครับผมตามนั้นโอเคครับผม
อืม
ก็ Thunderchief อดีต มะเร็ง ก็ดูที่ว่าจะเป็นยังไงในยุคปัจจุบันนะครับผมโอเคครับผมตามนั้น gameplay let's go อืมพี่เต้
เฮ้ยชาฮาร์กอันนี้เครื่องบินเหรอวะไอ้ชาฮาร์กเนี่ย
มิลาดสามอิสราเอล
อ๋อ มีแฟร์วะ
ไม่
อืมไม่น่าถามอะ แหลกไปแล้ว จันลิงไปไปต่อยไตศูนย์เปียง
จรวดเข้าตูดพี่เต้เรียบร้อยพี่เต้ตก ชิบหาย มีอีก เอฟ สาม Demon เวรแล้วไง
อะไรเนี่ยชาฮาร์กเนี่ย
หย่อนให้หมดไอสัตว์ โอ้ได้ตูดพี่เต้ แต่ที่เหลือโดนยิง
ไอ้สัตว์
ขโมยจอตะปุอ่ะเรียบร้อยรอยแล้ว
สวยพี่
โอเค air support แล้วนะ mark ได้เลย
เอาละ guide bomb ready
ตรงเนี้ยมันมีตัวไง
เห็นละหย่อนละ
ตามกะทิ กลายเป็นกะทิหรือเปล่าเรียบร้อยกะทิ
สามตัว
ได้สองตัวได้เลยสามตัว
สาม
<laughs> น้ำกะทิ โอ้โหไล่นายต้องเล่นสามพันปอนด์นี่โคตรโรคจิตเลย
อากาศยานขึ้นหนึ่งเป็นฮอเปลี่ยน กำลังเอา
ได้ ได้ได้ รอทะลุเมฆไอ้เหี้ย
หย่อน หย่อนหย่อนตามตาไม่รู้หย่อนตรงไหน
เอ้ไอ้นายให้หย่อนหย่อนตรงเนี้ยได้ปะล่ะ
เดี๋ยวผมม้วนขึ้นก่อนผมม้วนขึ้นก่อน
เนี่ยมาให้เนี่ย ย่อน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 มาเลยใช้ เอ่อเรียกว่าย่อนทะลุ
เอ้าหย่อนหย่อน หย่อนใส่ลูกตาได้ได้หนึ่ง
อ๋อไอ้เหี้ย
ทะลุเมฆโดนไอ้เหี้ย ชิบหายจรวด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 
น้ำกะทิ
เดี๋ยวจะเชื่อ
มีเก้าเอลป่ะ
มีแต่เก้า อี เวละมันตามตูดกูมาละ
สิ่งหนีจรวดดิ
ซิ่งอยู่
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เกียนนะเฮียสิ่ง
ไอ้ ใคร
ซิ่งอยู่
หนีจรวดดิ
จะตาย
ซิ่งอยู่
ใครจะตายปูพรมสีให้หน่อยดิไอ้ตรงตรงจุดเกิดอะ
ย่อนย่อน
เฮ้ยสวยสายเกลเดี๋ยวเข้าไปทำภารกิจต่อแล้วหนุ่ม
เชี่ยไอ้นาย วาย วีโซ่ว่ะ
<laughs>
เออ
เฮ้ยไอ้เชี่ย
วายวีโซ่สอง
สวยศูนย์จุดห้าล่วง เฮ้ยจอด
เหี้ยไอ้
ยิงจรวดใส่กูดีกว่า
จอดเที่ยอะไรตรงนี้ไป
ไอ้สองไอ้หกอีกตัวนึงไอ้นาย
โอ้ยไม่ ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ
ระวัง
มีคันนึงกำลังมาบ้านเรา
มันเอ้ยไอ้เหี้ยไอ้นาย บี เอ็ม พี ยิงมึงว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
กับฐานละกับฐานละ เฮียบายพีโซ่
เหี้ยนายน้ำแตกไอ้สัส
ผมไม่มีผมไม่มีจรวดฮามาดิ
โอเคสองไอ้หกน่าจะตายนะกายบอมปักหัว
ไอ้นายเครื่องบินเครื่องบินไล่มึงไอ้นายเครื่องบินไล่มึง
สาม สอง
เครื่องบินอะไรวะ
ลำไหนเครื่องผมปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยอยู่ตรงกูเลยเนี่ย
ไหนว่ายนาย
ไหนวะ
มิกเหรอวะหรืออะไรวะมันอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แน่ไล่อ๋อนี่มัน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 อยู่อยู่อยู่ตรงนี้อยู่บีอยู่บีอยู่บี อยู่บีอยู่บี
หายละ
แน่เห็นปะเห็นปะไต่ก็ได้นะ เครื่องลำรุ่นลำสีเงินน่ะ
อ๋อเห็นละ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 
บินอะไรไม่รู้
ระวัง แอล เอ วี
สองลูก
โอ้สองสองแปดปัญญาอ่อน
ย่อน ได้วะ เอ แปดสิบสี่
อ๋อเอแปดสี่
เฮียเฮียสองเอสามแปดสองเอสามแปด โอ้โหสเตลล่า
น้ำกะทิ
เจอแล้วไอ้เหี้ยที่เจ็ดสองอยู่นานเกินไปแล้วมึงอ่ะ เออ
อยู่ไหนวะ
หย่อนละ
โอเค
กะทิ เรียบร้อย Wild Weasel ไอ้เหี้ย ไม่แต่ไม่ได้ดีกว่าเห็นไหมมันจะเข้าคอนเซ็ปต์ไม่ต้องรอ เอ เอ เหี้ย
เดี๋ยวหาซะก่อน
Wild Weasel
หาซะก่อน
เออ
ฮะลองเอาสูตรนี้ไปใช้ในวอลแคนไหม
ตายไอ้เหี้ยไม่ทัน
อัน
มันมันมันดักฐานเกิดดิเหี้ยบอกแทนอ่ะ
ไม่คนหนึ่งก็บินล่ออีกคนบินอ้อมไง
ตั้งเข้าไปใหญ่ อ้าวอ้าวอ้าวเปี้ยงไม่โดน
จะเจอละจะเจอละ
อยากกินของหวานขึ้นมาไว้ฮะ จะต้องไปเซเว่นซะหน่อยละ
โดนจรวดกูยิงตายเลยสเตลล่าเลย
เหี้ยโคตรควายเลยเหี้ย
หย่อน
ไม่น่าจรวดหมดเลย
สามสอง Impact Direct Hit
เออ
ไอ้ได้เหลือระเบิดปะ
หมดแล้วกลับฐาน
โอเคเดี๋ยวกูซัดเอง
ไหนวะขอมาร์คฟันเหล็กก่อนได้ไหม ไม่เอาไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกเอาเลยแม่งอยู่ลึก
เออปืนแม่งพังมาแล้วเดี๋ยวกูเก็บเอง
โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับเครื่อง Wild Weasel ลำนี้
น้ำกะทิอะดิ
ก็อ่าเอาตามตรงนะครับ Thunderchief เนี่ยระเบิดมันแรงสัตว์เลยล่ะ แต่แลกกับการที่คุณจะบินช้ากว่าลำอื่น ทั้งที่มี Afterburn นะ แล้วก็จรวดที่ให้มาก็แน่นอนว่าเป็นจรวดที่แค่เอาไว้ป้องกันตัว
อืมจริง
แต่คำว่าป้องกันตัวของมันต้องเจอเครื่องที่เรทต่ำกว่าเราหรือเครื่องเผลอนะครับเรารู้สรรพคุณ เก้า อี กันอยู่ นะตามนั้น แล้วก็ตลอดมานะครับ ไม่ได้บอกว่าไอปอจะมาด้วย จะจู่จะจู่เจอมันในลากเข้ามาเลย
อืม
<laughs> ฉุดเข้ามา
อืม
น้ำกะทิ
<laughs> ก็เออ
อืม
อืม ตามมาแหละ แล้วก็เครื่อง Thunderchief ได้ข่าวเหมือนอะไรวะพี่ เคยมาจอดที่ไทยปะตอนสงครามเวียดนาม
นะอ๋อฐานทำไมฐานบินมันอยู่ประเทศไทย
เออ อ่า
อืมอืมฐานบินอยู่ตะลือตกบ้าน
อุบล อุบลอุดรก็แล้ว
เอ้ย
ตาคีตาคี
แต่
ตาตาคีตาคี บนอุดรมันกระท่อมไม่ใช่
เหรอ
เออ
เออ ก็อืมนั่นแหละ ตามนั้นนะครับผม โอเคครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ฝากกด Like กด Share กด Sub ให้ด้วย อยากเห็นลำไหนคันไหนก็คอมเมนต์กันมา คอมเมนต์ก็ได้นะ กูยินดี <laughs> กูชอบ <laughs> โอเคครับผม เจอกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โว้ย